GenC Hit List ฮิตนักก็จัดให้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมิวและรายการ GenC Hit List ฮิตนักก็จัดให้อีกแล้วนะคะ รายการที่จะอัปเดต 10 อันดับเพลงสากลยอดฮิตประจำสัปดาห์ เพลงไหนที่ว่าฮิตนักหมิวจะจัดให้ดูกันที่นี่เลยค่ะ Gen Z Channel และในสัปดาห์นี้นะคะก็มี New Entry ยกขบวนกันเข้ามาใหม่มากมายถึง 5 เพลงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลล่าสุดของสาว Ariana Grande หรือว่า 2 เพลงใหม่จาก 2 ดีเจสุดฮอตอย่าง David Guetta และ Calvin Harris และนี่ก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่า 10 อันดับของเราจะเป็นยังไงบ้าง ตามอยู่ไปเคาน์ดาวน์กันเลยค่ะ ประเดิมกันเลยนะคะกับอันดับที่ 10 ค่ะกับเพลง Wait On Me จาก 4 หนุ่มวง Rixton ที่เข้ามาเป็น New Entry เพลงแรกของเราประจำสัปดาห์นี้ค่ะ อย่าลืมอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรายการของเรา โดยสามารถเข้าไปดูแบบออนไลน์ได้ที่ www.stat.or.th/v3 ตอนนี้หมดเวลาของมิวแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย